งานสูงอายุอำเภอนาหมื่น กราบพระแก้ว แอ่วปากนาย ไหว้ศาลหลักเมือง ลือเลื่องมะแขว่นคุณภาพ ชมธรรมชาติที่ปากลี อำเภอนาหมื่น ประกอบด้วย สี่ ตำบล สี่สิบแปด หมู่บ้าน ประชากร หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คน ชมรมผู้สูงอายุอำเภอนาหมื่น มีที่ทำการ ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหมื่น วิสัยทัศน์การดำเนินงาน ผู้สูงอายุอำเภอนาหมื่น มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตเข้มแข็ง พึ่งพาตนเอง เอื้อเฟื้อ เกื้อกูลสังคม เป้าหมายสูงสุดคือ อยู่ดีมีสุข จากไปอย่างไม่มีทุกข์ โดยมีภารกิจการดำเนินงานคือ ร่วมประสาน ร่วมเรียนรู้ ร่วมพัฒนา คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุ หนึ่ง นายนาเคนคำคัน ประธานกรรมการ สอง นายพยุงเลิศพงสุข รองประธานคนที่หนึ่ง สาม ร้อยโทสุริยาระงับพิษ รองประธานคนที่สอง สี่ นายถนัดตรงติ๊บ รองประธานคนที่สาม และนายรัฐศาสตร์ขัดยอด ผู้ประสานงานชมรมและเลขานุการ มีการประชุมของคณะกรรมการชมรมระดับอำเภอ สามเดือนต่อครั้ง การบริหารชมรมเพื่อให้ก้าวสู่ชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็ง ต้องพัฒนาชมรมผู้สูงอายุในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ ให้มีคุณภาพ โดยอาศัยสี่ปัจจัยหลัก ได้แก่ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ สอง ด้านคณะกรรมการ สาม ด้านสมาชิก และ สี่ ด้านกิจกรรมของชมรม อำเภอนาหมื่นมีผู้สูงอายุ สี่สิบแปด ชมรม ครบทุกหมู่บ้าน จำนวนโรงเรียนผู้สูงอายุ เจ็ด แห่ง และตำบลลองทีมแคร์ครบ อำเภอนาหมื่น เป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ มีผู้สูงอายุร้อยละ ยี่สิบสองจุดหกหนึ่ง ของประชากรทั้งหมด และมีผู้สูงอายุที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปจำนวนหนึ่งคน คือ พ่ออุ้ยไล ชานาสี เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า อาศัยอยู่บ้านนาบอน หมู่ที่สาม ตำบลบ่อแก้ว สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง การประเมิน เอ ดี แอล ของผู้สูงอายุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน แยกเป็นกลุ่มติดสังคม ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่หก กลุ่มติดบ้าน หนึ่งจุดหนึ่งสาม กลุ่มติดเตียง ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ทางชมรมผู้สูงอายุและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้บูรณาการในการดูแลกลุ่มดังกล่าว ได้แก่ การปรับปรุงที่อยู่อาศัย การมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และการดูแลผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียง ให้มีภาวะสุขภาพที่ดีขึ้น กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุระดับอำเภอนาหมื่นได้แก่ โครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันการหกล้ม กระดูกสะโพกหัก ในกลุ่มผู้สูงอายุ โดยใช้งบประมาณจากเครือข่ายสาธารณสุขอำเภอนาหมื่น จำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท โครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ ในการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง โดยใช้งบประมาณอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน จำนวน สามหมื่น บาท โครงการแข่งขันกีฬา สร้างความสัมพันธ์ กลุ่มเยาวชน ประชาชน และผู้สูงอายุอำเภอนาหมื่น โดยได้รับการอุดหนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหมื่น จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดสิบ บาท กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุของแต่ละตำบลที่โดดเด่น ตำบลบ่อแก้ว ได้แก่ กิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุ ทั้งสี่หัววัด ดำเนินกิจกรรมโดยคณะกรรมการ โรงพยาบาล เทศบาลตำบลบ่อแก้ว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย และใกล้สิ้นปีงบประมาณ ทางคณะกรรมการชมรมระดับตำบล ก็ได้จัดกิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสุขภาพ ของทั้งสี่กลุ่มหัววัด การแสดงสินค้า ผลิตภัณฑ์ของผู้สูงอายุ และกิจกรรมสันทนาการส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต ม่วนชื่นร่วมกันเป็นประจำทุกปี กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ตำบลนาธนู ได้แก่ กิจกรรมผู้สูงอายุสัญจร เวียนไปแต่ละหมู่บ้าน สิบเจ็ด หมู่บ้าน ของทั้งสามสถานบริการ เป็นการเชิญชวนให้ผู้สูงอายุติดบ้าน หรือสุขภาพที่ดี ได้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุปีที่หก โรงเรียนศิลามงคลวิทยา จบแล้วสามารถเรียนซ้ำได้ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ตำบลเมืองลี ได้แก่ กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ ปีที่สาม สุขกาย สบายใจ ฝึกทักษะอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ในตำบลปิงหลวง ได้แก่ การพัฒนาชมรมผู้สูงอายุคุณภาพ กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุปีที่หนึ่ง กิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุอำเภอนาหมื่น ที่เข้าร่วมกิจกรรมของผู้สูงอายุระดับจังหวัด ได้แก่ การประชุมสามัญประจำปี การส่งผลงานของผู้สูงอายุดีเด่น งานกีฬาผู้สูงอายุจังหวัดน่าน งานคลังปัญญาผู้สูงอายุ และกิจกรรมอื่นๆที่ทางจังหวัดจัดขึ้น กิจกรรมต่างๆที่ได้กล่าวมานั้น เป็นกิจกรรมของผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุอำเภอนาหมื่น ที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุอำเภอนาหมื่น ให้มีสุขภาพจิต สุขภาพกาย ที่สมบูรณ์แข็งแรงตามวัย ให้ความรัก พิทักษ์อนามัย ผู้สูงวัยอายุยืน สวัสดีครับ